ซักอยู่ลูก ซักนกเลยดี อันนี้ก็จริงจริง จริงจริง
หวานนึ่งๆไว้
คอยแข็งแข็งคอยแข็งแข็งไว้คอยแข็งแข็งไว้ คอยแข็งแข็งไว้เลย คอยแข็งแข็งไว้ เอ้ยกุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่
มาเด้อพี่น้องกินส้มตำเล่นๆกัน กินส้มตำแก้ง่วง
กุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ไก่
ตัว เอิ้นพี่น้องกิน กินผู้เดียวอยู่งับๆอยู่นะพี่น้องเอ้ยผู้เดียวสองคนมีแต่ผู้อยากอายกล้อง
กุ๊ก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 ไก่
หาบ่เอา เอาแต่จานดอกค่ะซั่น
กุ๊กไก่กุ๊ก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 ไก่
ส้มตำแก้ง่วงรอบบ่ายพี่น้องเอ้ย
กุ๊กไก่กุ๊กไก่
ผักกันจองแม่ซื้อมาอยู่หอยอยู่ข้างฝา
กุ๊กกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊ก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 ไก่
ก็ผักบุ้งวะ
ผักกันจองก็มี
ไก่กุ๊ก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 ไก่
ง่วงนอน
ไก่กุ๊ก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 ไก่
มาแล้วตาหัด
ไก่กุ๊ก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 ไก่
ทำเบื้องต้นมาหาที่หลัง
อืมอืม หลับจับ
ไก่กุ๊ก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 ไก่
ตอน
ลาบใหญ่แล้ว
หมูเนี่ยนะ
กินจนเปื่อย
ตั้งโคกตูมเตะ
บ่
ตาประจำ
เบิดมันเหลืออยู่ตอนเดียวนึง
เมื่อวานเมื่อวานได้งานไม่เรื่อง
อืม
ไก่ไก่กู้
หมดหมดซีดงาน
กุ๊กกุ๊กไก่
ว่าสิมาเขียนอันนี้
กินจังได๋ก็บ่เบื่อดอก
กุ๊กกุ๊กไก่ไก่ไก่กุ๊ก
ยังได้กินข้าวโค้งแห้งครับ
ไอ้ มีแบตบ่ล่ะอีดำ
แบบ
เมื่อนั้นเบียร์
เนี่ยเต้นเนาะ
เมื่อนั้นเบียร์
ลมใหม่ๆ
ขีดเดียวโอ้ยบอกเขาคิดเงินนี่ก็ต้อง
ปาดเอาสันในนี่ เงินดืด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 
ปัดอันนั้นไหม ข้าวมันน่ะ
ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
ข้าว
เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ ไก่ไก่กุ๊ก ลมพัดลมทับอยู่ จริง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 
เข้าไหม
จริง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 
เรียวแรง
จริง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  ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่
จำนะ
ผู้ใดตำบักกอ ก้อยติ
ก้อยครับ
ไก่ไก่กุ๊กกุ๊กกุ๊กไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่
เดี๋ยวบักกอแม่มันมันอย่างนั้นมึง
นั่นทำไหน
โมมีนมให้ลูกกิน
หมอน ก็เลย
ไม่ได้น้ำต้มหม้อต้มขิงของเขา
ลองกินเกียร์
เนื้อง้วน เนื้อ
ขาวๆเมื่อนั้นมาคือแดง เนาะ
อืม นี่เนื้อมันเป็นหม่องสันเป็นเนื้อขาหลัง
เอาละค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆนี้เด้อจ้า
เนื้อไอ้
ขออภัยเด้อจ้าเด้อบ่ได้กินให้เบิ่งค่ะพี่น้องแต่ละจ้าสวัสดีจ้า